ต้มกะทินี่ เคี่ยวกะทิซะก่อนจ้า
สวัสดีแม่พรเจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้ ผมมาช้า
โอ้หวัดดีจ้ามื้อนี้สิชวนแม่ดองเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดข้าวต้มผัด สมัยพ่อสมัยแม่เฮาสมัยโบราณเด้อจ้า ต้องเคี่ยวกะทิซะก่อนจ้า
จ้า แต่ข้าวต้มมัด บ้านโบราณพาเฮ็ดพ่อแม่พาเฮ็ดล่ะ แม่ดองเลาก็พาเฮ็ด บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยบัดนี้สิเฮ็ดนำเลา เบิ่งตัวอย่างเลาพาเฮ็ด เติมยาย ใบตองก็ตัด เฮ็ดให้มันสวยๆงามๆตัดตองน่ะ
อันถั่วลิสงเฮาเอามาแช่น้ำเด้อจ้า เอามาให้มันในให้มันในบ้านเฮาเอิ้นนั่น ให้แช่น้ำให้มันได้ที่แหละเนาะเฮาก็เอากาบมันออกจ้า เอากาบมันออกเด้อจ้า วิธีเฮาเฮ็ดเฮาก็เอาไปผัดกับข้าวเหนียวหั่นล่ะจ้า วิธีเฮ็ดก็บ่ยากดอกจ้า เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งให้แม่ดองเฮียน ให้แม่ดองไปเฮ็ด แม่ดองเพิ่นว่าเคยห่อแต่ข้าวต้มโคน
เคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ
บัดนี้แม่พรก็เคี่ยวกะทิแล้วเด้อจ้าได้มันแล้วจ้ามันมันแตกแล้วนี่ มันแตกมันแล้วบัดนี้เฮาก็เอาข้าวลงเด้อจ้า ข้าวเฮาสะเด็ดน้ำแล้วนี่เฮาเอาข้าวลงเลยจ้า บัดนี้เฮาก็เอาอันนี้ลงพร้อมกันเลยจ้า
ถั่วดินถั่วลิสงลงพร้อม
จ้า เอาถั่วอันนี้ลงน้ำจ้า นี่วิธีห่อข้าวต้มนี่เฮาสิเฮ็ดแนวนี้แหละเฮาก็ผัดข้าวจ้า ถ้าข้าวโลนึงกับกะทิโลนึงกะทิสดเด้อจ้า เฮาก็ผัดข้าวให้มันได้ที่ซะก่อนแล้วเฮาก็เอาถั่วดำก็ได้จ้ะ ถั่วลิสงนี่ก็ได้
จ้า กล้วยกล้วยกล้วย จ้ะ เอาไปเอากล้วย เขาไปเอากล้วยไป กล้วย โอ้ยอยากหัวบ่กิน
บัดนี้เฮาใส่เกลือจักเล็กน้อยบัดนี้เฮาผัดข้าวได้ที่แล้วเด้อจ้านี่น้ำตาล ตามด้วยน้ำตาลกับเกลือเด้อจ้าแล้วแต่พอประมาณเด้อจ้าอันนี้แม่พรบ่ได้ตวง แล้วแต่ไผชอบหวานชอบเค็มเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็ใส่น้ำตาลแล้วจ้าน้ำมันแห้งแล้วเด้อจ้าแล้วผัดข้าวใส่น้ำตาลแล้วค่ะ
หอมแล้ว
จ้า
จ้าใหม่แล้ว
จ้า
หอมเลยแบบร้อนไฟแม่หมอสูหอมเลย
นี่เด้อจ้าผัดแล้วแหละเด้อจ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้าบัดนี้เฮาก็ใส่ถาดหรือใส่กะละมังจั่งซี้ก็ได้จ้า
เฮ็ดแนวต้องใจดีได้เฮ็ดข้าวต้มก็ได้
นี่คือเสร็จแล้วเด้อจ้า
มันใหม่กระทะแล้วมันหอมเลย มันใหม่กะทิแล้วมันหอมแล้ว
นี่จ้า นี่คือแล้วเลยเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ใส่กล้วยจ้ะ ใส่ถั่วลิสงและใส่ถั่วดำแล้วก็ใส่กล้วยจ้า นี่เด้อจ้า เฮาสิผ่าครึ่งเด้อจ้า แล้วก็ผ่าสามส่วนจ้า นี่เด้อยายจะทำข้าวต้มมัดจ้า
ย้ายอยู่กอง
วิธีทำนะ
อันนี้เป็นอย่างเนี้ยน้ำข้าวต้ม
กองพ่อพอละ ฮะ จ้าแล้วห่อข้าวต้มจะเฮ็ดเราสิเฮ็ดยายสิเฮ็ด
ทำจั่งซี้เด้อจ้ะ
ก้านกล้วยที่จะตัดออกสิ แทงลงแม่ดูสิแม่แทงลงสิ หัวนั้นก็จะได้
น้ำข้าวต้ม มา น้ำข้าวต้ม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่สิเฮ็ดนำยายเฒ่าของลูก
โอ้ย
แม่สิห่อเป็นบ่
นี่เด้อจ้า เฮาบ่มีซึ่งเด้อจ้า
ใส่หวดนี่ล่ะ
เฮาก็ใส่หวด อันนี้บ่ได้เฮ็ดหวานเด้อจ้าเฮ็ดพอดีพอดี บ่หวานบ่เค็มนะจ้า
น่าจะไปดีน้ำต้นแดง
เอาไม้แท่งจั่งซี้ก็ได้จ้าลำคาหรือก้านกล้วยเด้อจ้า
โอ้อันใหญ่กว่าของยายพุ่นแล้ว
ใหญ่ก็ได้
พอกินกล้วยแล้ว แล้วเราเฮ็ดสวย
สิเด้อจ้า จ้า เจ้าเอาใส่ไว้ยาย เห็นเด้อจ้า เฮาสิเอาขึ้นสองแคมเด้อจ้า เฮาจับขึ้นจังซี่จ้าเสลียง ออกมามันสิดูสวยงามเด้อจ้า
เราห่อแบบไหนห่อออก
นี่หน่อยเนาะ
มันจะสวยงามเด้อจ้า
แล้วว่าไปตั้งเขาเวลาเอาเลยเขาหนังก็สิได้ นี่ล่ะจะไม่เฮ็ดนำแม่ แม่สิเอาให้ดอกแม่สิเอาให้เบิ่งอย่ามาใกล้เบิ่งเบิ่งตาเราถ่ายหนังอยู่
เด้อจ้า
อาหารเดียวเนาะ
เด้อจ้า
เบิ่งว่าสิเฮ็ดให้หยังพี่เบิ่งตาเราเฮ็ดหนังอยู่นั่น
กัน
โอ้ยห่อน้ำยายได้แล้วบ่เนี่ย
ถ่ายน้ำต่อค่ะ เอาขึ้นแน่นี่เด้อจ้า
มือไว้แล้วเบิ่งแม่ให้
เด้อจ้า
เอามาเฮ็ดพี่มาเฮ็ดพี่มาเฮ็ดพี่เกี่ยวมาเฮ็ดไป
ไป
เดี๋ยวเอาเฮ็ดพี่นะ ไปเฮ็ดพุ่นไป ไปเฮ็ดพุ่น ไปเฮ็ดพุ่นแม่เฮ็ดยายเขานะไป นั่งลงเออนั่งลงกินลูกกินรสแซ่บ
จ้า วิธีห่อเราจับขึ้นจังซี่เด้อจ้ะ ห่อธรรมดาก็ได้ห่อแบบนี้มันสิสวยงามเลยจ้า
หลายกินรสแซ่บเนาะ ตากับยายถ่ายหนังมาทันแล้วอยู่
อ้าววันนี้นึ่งสุกเลยเด้อจ้า นี่นี่นี่แม่พรสิเทออก แม่พรเทเลยเด้อจ้า
ข้าวต้มผัดแม่พรหอมเถอะเนาะ
นี่เด้อจ้า
ข้าวต้มผัดแม่พรหอมห้วยเถอะเนาะสนอก เราปลูกเจ้านี่ละ
สุกแล้วเด้อจ้า โอ้ย อันนี้สิ ซิมเบิ่งกันเด้อจ้า นี่หน้าตามันออกมาเป็นจังซี่ละจ้า งามบ่จ้า ไปซิมเบิ่งกันเด้อจ้า มันสิแซ่บบ่
ที่ค่อย ที่กลาง ที่กลาง ไม่เคยนำมาหลังนี้ที่เรื่องเดือดกัน น้ำตาเขาบอก
ซิมเบิ่งกันเด้อจ้า มันยังฮ้อนอยู่จ้า แซ่บแซ่บ แซ่บจ้า
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
เอาไหม ซิมมันก่อนเด้อจ้า แซ่บแซ่บก็ยกโป้งสองโป้งเลยแหละสุดยอดว่าซั่นเยี่ยมว่าซั่น
ซิมเบิ่งกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ ยกโป้งเลยจ้าแซ่บจ้า เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
โอ้คือแท้ๆ แสดงนี่ ยังได้ตัดค่าแรงอยู่ดอก เอาไหม ซิมมันก่อนเด้อจ้ายัดเข้าปากเยี่ยมว่าซั่นดอกเยี่ยมเอาสองมือเลย
ซิมเบิ่งกันเด้อจ้า